สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต เราไม่ได้พบกันตั้งแต่วันพฤหัส วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์และวันนี้วันอังคารนะครับ ก็ถือได้ว่าพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ละวันก็สำคัญ ผมก็ขอนำพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าตั้งแต่วันพฤหัส จนถึงวันอังคารนี้นะครับ มาแบ่งปันแก่พี่น้องอีกเช่นเคย สองสามวันที่ผ่านมา ก็ไม่ได้ จัดทำรายการ เพราะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ มีงานใหญ่ งานสำคัญที่ได้พา พี่น้องพลมาลี ครูเรียมาลีสมภพเขตใต้ สังฆมณฑลราชบุรี ไป ทำกิจศรัทธา โอกาสปีศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดพระฤทัยบางช้าง ถือได้ว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่สำหรับ ชีวิตคริสตชนสำหรับพี่น้องพลมาลี ได้ทั้งความรู้ ทั้งฝ่ายจิตวิญญาณ และได้ ทั้ง ความอิ่มเอมในฝ่ายร่างกาย รวมทั้งได้รับศีลอภัยบาปรวม ได้รับศีลมหาสนิท ได้อยู่เฉพาะพระพักตร์องค์พระเยซูเจ้า ได้เฝ้าศีลมหาสนิท ได้รับการอวยพรศีลมหาสนิท ได้ แก้บาป โดยมี พระสังฆราชซินวีโอสิริพงษ์จรัสศรี มีคุณพ่อวิชาญกิจเจริญ มีคุณพ่อไพศาลยอแซม และมีคุณพ่อชิดพลแซ่โล ได้ฟังแก้บาปเรา แล้วก็มีวจนพิธีกรรม โดยคุณพ่อวิชาญกิจเจริญ สำหรับการอภัยบาปรวมในครั้งนี้ด้วยนะครับ ในภาคเช้าของวันศุกร์นะครับ ก็มี คุณพ่อไพศาลยอแซฟ นำเรา ได้เรียนรู้ถึงพระสมณสารของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับ เพราะรักเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักเรา ความรักนี้ไม่ทำให้เราผิดหวัง คุณพ่อได้พูดถึงความรัก ขององค์พระเยซูเจ้าแบบอากาเป้ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่ ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ให้ได้โดยเสียสละชีวิต ก็ทำได้ และองค์พระเยซูเจ้าก็ได้ทรงกระทำให้ มนุษยชาติได้เห็นแล้วในความรักของพระองค์ นะครับ นี่คือ ความงาม ของชีวิตนะครับ ซึ่งไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่โดยพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราพี่น้องพลมาลีเขตใต้ สังฆมณฑลราชบุรีก็ได้มีโอกาส รับรู้และเข้าใจความงามของความรักที่องค์พระเยซูเจ้าทรงมอบให้ ได้อยู่ร่วมกันรับประทานอาหารร่วมกัน ได้ รับการดูแลเอาใจใส่จากคุณพ่อทั้งสี่ท่านทั้งจากเจ้าหน้าที่ของราชบุรี ขับร้องบทเพลงไพเราะ อ่อนหวานในพิธีบูชาขอบพระคุณ ความเป็นหนึ่งเดียวกัน ความสุขเกิดขึ้นกันกับทุกๆคน และเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมก็ได้ถามพี่น้องพลมาลี ที่ผมได้ดูแลอยู่เปรซิเดียมแม่พระเสด็จเยี่ยมถึงการไป ทำกิจศรัทธาในครั้งนี้ร่วมปีศักดิ์สิทธิ์ค.ศ. 2025 ได้รับพระคุณการุณ ได้รับการอภัยบาปรวมเป็นอย่างไรบ้าง ทุกๆท่านก็มีความชื่นชมยินดี มีความสุขที่ได้ไป บางท่านก็บอกว่า เสียดายมากเลยครั้งแรกจะไปส่งศีลกับคุณพ่อ แต่เมื่อได้ไปก็ทำให้ ได้มีความสุขทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิตใจ นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ นี่คือชีวิตคริสตชนผมเองก็เลยไม่ได้จัดทำรายการ นี่คือชีวิตของผม ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา วันอาทิตย์ก็หลังจากที่ได้ประชุมเปรซิเดียมแม่พระเสด็จเยี่ยมแล้วก็ได้ออกเยี่ยมเยียน ไปเยี่ยมผู้ป่วยเป็นอัมพาต อายุประมาณเริ่มจาก 40 กว่า 50 แล้ว อยู่กับคุณแม่และก็น้องสาวของเขานะครับ ก็โดยอาศัยกำลังใจของแม่ ที่ได้ปฏิบัติต่อลูกด้วยความตั้งใจด้วยความเสียสละ เราเองพลมาลีเปรซิเดียมแม่พระเสด็จเยี่ยม ก็ได้นำพระพรแห่งคำอธิษฐานภาวนา ไปเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของท่านอีกแรงหนึ่ง ก็เป็นความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ ในวันศุกร์ก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นความสุขแล้วก็มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับเช่นเดียวกันทั้งทางสังฆมณฑลและผู้เข้ารับการอบรม ทั้งหมดก็มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใส นี่คือชีวิตความเป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับ ส่วนพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า อันเป็นความสุขนิรันดร อันเป็นความจริงแท้นิรันดร อันเป็นเส้นทาง แห่งความเป็นจริงนิรันดรตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เป็นหนังสือกิจการอัครสาวกในบทที่ 22 ข้อ 30 และบทที่ 23 ข้อ 6 ถึงข้อ 11 พระวสารของนักบุญยอห์นในบทที่ 17 ข้อ 20 ถึงข้อ 26 นะครับ นักบุญเปาโลบุรุษผู้มีชีวิตเพื่อองค์พระเยซูเจ้านะครับ ท่านเป็นผู้ประกาศข่าวดีขององค์พระเยซูเจ้า ท่านเป็นพยาน ที่จะต้องการปกป้องข่าวดีนี้ แม้กระทั่งท่านยอมตายได้ เพื่อข่าวดีนี้ข่าวดีที่ท่านปกป้องไม่ว่าจะเป็นสดุสีหรือฟาริสีที่ถกเถียงกัน ฟาริสีเชื่อในชีวิตหลังความตายแต่สดุสีไม่เชื่อจึงถกเถียงกันอย่างรุนแรงท่านก็ไม่ได้เกรงกลัวสิ่งใดกล้าที่จะประกาศข่าวดีนี้ต่อไปข่าวดีนี้คือความจริงแท้เป็นความจริงที่ นักบุญเปาโลได้มั่นใจเพราะว่านักบุญเปาโลได้เห็นชีวิตขององค์พระเยซูเจ้าแล้วหลังจากที่ท่านได้พบกับพระองค์ระหว่างเดินทางไปเมืองดามัสกัส ข่าวดีที่ท่านประกาศก็คือความหวังในการกลับคืนชีพของบรรดาผู้ตาย ดังนั้นชีวิตของคริสตชนทุกคน จึงมีความหวังความหวังนี้จะไม่ทำให้คริสตชนทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนเมื่อเดินในเส้นทางแห่งพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าเมื่อเดินด้วยการอธิษฐานภาวนาเมื่อเดินด้วยการสนิทสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้ายิ่งวันยิ่งมากขึ้น ขอโทษนะครับ นี่คือชีวิตคริสตชน เมื่อเดินในเส้นทางสายนี้แล้ว เราไปถึงฝั่งฝันไปพบกับความหวังที่เราตั้งใจไว้อย่างแน่นอนคือเมืองสวรรค์ ไปกันนะครับไปกันให้ได้ทุกๆคนในพระวสารนักบุญยอห์นนะครับ ผู้ที่กล้าหาญเช่นนี้นะครับคือผู้ที่มีความสนิทสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเยซูเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ จะเป็นหนึ่งเดียวกันกับองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเยซูเจ้าได้ก็ต่อเมื่อบุคคลต้องเคารพเชื่อฟังพระองค์และปฏิบัติตามพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าด้วยความถ่อมตน ไม่ออกนอกลู่นอกทาง ไม่ปฏิเสธ พร้อมที่จะปฏิบัติ นะครับ ปฏิบัติด้วยความถ่อมตนเพราะนี่โยงไปถึงในวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายนหนังสือปฐมกาลในบทที่ 3 ข้อ 9 ถึงข้อ 15 และข้อ 20 ที่ อาดัมและเอวา ไม่ได้ รู้ถึงความรักที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้อยู่ในสวนเอเดนอยู่ในสวนแห่งความสุข แต่เขาก็ ไม่มีความถ่อมตนไม่เคารพเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าไปเชื่อ ปีศาจไปเชื่อการหลอกลวงไปเชื่อสิ่งที่เป็นของของโลกอยากจะเป็นใหญ่เสมอเท่ากับองค์พระผู้เป็นเจ้าและที่สุดแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ชีวิตของเขาทั้งสองมีความทุกข์ยากลำบากต้องหากิน เหงื่ออาบหน้าจนมาถึงเราทุกยุคทุกสมัยในทุกวันนี้ ขาดซึ่งความสุภาพถ่อมตน ปัญหาและอุปสรรค ความทุกข์ยากลำบากมาอย่างแน่นอน ขาดซึ่งการเคารพเชื่อฟังในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขาดซึ่งการไม่ปฏิบัติตามพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้า ความเดือดร้อนจะมาถึงบุคคลอย่างแน่นอน นะครับ นี่คือแต่เปาโล ถ่อมตนเคารพเชื่อฟัง ในองค์พระผู้เป็นเจ้าในพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้า ด้วยความถ่อมตนท่านจึงมีจิตใจที่กล้าหาญ ไม่เกรงกลัวสิ่งใดและยินดีเสียสละชีวิตได้เหมือนกับองค์พระเยซูเจ้า ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับในหนังสือกิจการอัครสาวกในบทที่ 25 ข้อ 13 ถึงข้อ 21 และพระวสารของนักบุญยอห์น ในบทที่ 21 ข้อ 15 ถึงข้อ 19 นะครับ ผู้ประกาศข่าวดีต้อง นะครับเปาโลนะครับซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวดีไม่หวั่นไหว และไม่สะทกสะท้านกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองซีซาริยา เพราะเขาถูก บุคคลด้วยกันเองนี่นะครับชาวยิว กล่าวหาใส่ความใส่ร้ายต่างๆนานาและให้กษัตริย์ ในสมัยนั้นอากิปป้าได้ ตัดสินคดีความท่าน แต่ กษัตริย์ก็ไม่ได้ เข้าใจไม่ได้เรียนรู้ว่าเปาโลมีความผิดเรื่องใดเพียงแต่เรื่องของความเชื่อเท่านั้นเอง ท่านจึงไม่ตัดสินลงโทษและเปาโลเองก็ท่านมั่นคงในความเชื่อ และไม่น้อยใจแม้ว่าพวกเดียวกันจะกล่าวหาท่านใส่ความท่านท่านก็ไม่กลัวนะครับ เปาโลคือบุคคลที่รู้ว่าตนเองเป็นใครตนเองมาจากไหนและตนเองกำลังทำอะไรและทำเพื่อใคร นี่คือชีวิตจำเป็นจะต้องตอบตนเองให้ได้อยู่ตลอดเวลา เหมือนที่คุณพ่อไพศาลยอแซฟ ได้นำเราถึงเรื่องของการต้องสามารถที่จะต้องตอบตนเองให้ได้ว่าชีวิตเราเป็นอย่างไรเราจะรักเหมือนกับที่องค์พระเยซูเจ้าทรงรักแบบไม่มีเงื่อนไขได้อย่างไร เราต้อง ประพฤติปฏิบัติเช่นไรนะครับเช่นเดียวกันดูเปาโลเป็นตัวอย่างท่านรู้ว่าท่านมาจากไหนเป็นใครท่านกำลังทำอะไรและท่านทำเพื่อใคร แล้วบุญเปาโลทำทุกสิ่งทุกอย่าง ประกาศความรักประกาศข่าวดีขององค์พระผู้เป็นเจ้ากล้าเป็นพยานยืนยันความจริงนี้ พระองค์ทำเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีพระประสงค์ ให้เปาโลไปเป็นพยานถึงพระองค์ที่กรุงโรมมิใช่ที่เมืองซีซาริยานะครับเปาโลนอบน้อมเชื่อฟัง ยินดีทุกอย่างไม่น้อยเนื้อต่ำใจไม่คิดมากไม่คิดใดๆเลย ในพระวสารของนักบุญยอห์นนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาในบทที่ 21 ข้อ 15 ถึงข้อ 19 นะครับ เปโตรเองนะครับ ถ้าเขาได้เข้าใจ เกี่ยวเนื่องกับชีวิตของตนเองอย่างลึกซึ้งองค์พระเยซูเจ้าทรง ไม่ถามเขาแน่นอนว่าท่านรักเราไหมถึง3ครั้ง นะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระเยซูเจ้าก็ ต้องถามเพื่อให้มั่นใจใน ชีวิตของเปโตรว่ารักพระองค์ไหมถึง3ครั้งเมื่อครั้งที่3เปโตรก็ได้ตอบองค์พระเยซูเจ้าว่าท่านรักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงทราบว่าข้าพเจ้ารักพระองค์จากนั้นองค์พระเยซูเจ้า จึงมอบภารกิจแห่งความรัก ให้กับ นักบุญเปโตรทำต่อไป พระองค์ทรงมอบ3ภารกิจให้กับนักบุญเปโตรนั่นก็คือ 1 จงเลี้ยงดู แกะของเราเถิด จงเลี้ยงดูแกะของเราเถิดนะครับ ข้อที่2ท่านจะต้องตายอย่างไร เมื่อยอมรับที่จะรักในพระองค์แล้ว ตอบองค์พระเยซูเจ้าถึง3ครั้งแล้ว ความตายอย่าง ทุกข์ทรมานต้องเกิดอย่าง แน่นอนกับท่านแต่ท่านก็ไม่สะทกสะท้านเมื่อมอบความรักแบบไม่เห็นแก่ตัวแล้วไม่ต้องการมีเงื่อนไขใดๆไม่ต้องการหวังผลตอบแทนใดๆยินดีเลี้ยงดูฝูงแกะขององค์พระเยซูเจ้า ตายอย่างไรก็ไม่เกรงกลัวแล้ว ท่านได้เหมือนกับนักบุญเปาโลแล้วในเวลานี้และจงตามเรามาเถิดท่านยินดีสละชีวิตของท่านฝากวางภารกิจทุกอย่างครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็ตามองค์พระเยซูเจ้าไปจนสุดทางชีวิตของท่าน วันที่ท่านตายท่านก็ ไม่ขอเป็นเสมอเหมือนกับพระอาจารย์ ถูกตรึงกางเขนแต่ใช้ศีรษะปักลงพื้นดิน ให้เป็นค่าต่ำต้อย ขององค์พระเยซูเจ้า นะครับมาในวันเสาร์ที่ 7 มิถุนายนหนังสือกิจการอัครสาวกในบทที่ 18 ข้อ 16 ถึงข้อ 31 นะครับ เปาโลเรียนรู้และเข้าใจชีวิตขององค์พระเยซูเจ้าอย่างถ่องแท้ เปาโลจึงสามารถให้อภัยพี่น้องชาวยิวได้ นะครับ ท่านถูกต่อว่าท่านถูกตำหนิ ท่านถูกใส่ร้ายสารพัด เพื่อนร่วมชาติของข้าพเจ้าก็ดูถูกข่มเหงข้าพเจ้าใส่ความอีก ยุยงให้ถูกจับยุยงให้ถูกติดคุก แต่ ท่านไม่ได้โกรธแค้นพี่น้องเหล่านั้นท่านให้อภัยเขาเหล่านั้น นะครับ และท่านก็กล้าสอนความจริง ให้เขาได้มีความรอดต่อไปไม่ได้โกรธแค้นแล้วก็ทิ้งเขาไปเลยแต่ก็ยังกล้าที่จะสอนความจริง ให้เขาเหล่านั้นได้มีความรอด แม้ว่าความตายรอท่านอยู่เบื้องหน้าท่านก็ไม่กังวลใจใดๆเช่นเดียวกันกับองค์พระเยซูเจ้าที่พระองค์ทรงทราบว่า ใกล้จะถึงเวลาแล้วที่พระองค์จะต้องถูกเดินไปสู่กางเขนเช่นเดียวกัน เปาโลได้เรียนรู้และเข้าใจ ชีวิตขององค์พระเยซูเจ้าชัดเจนคริสตชนก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้และเข้าใจชีวิตขององค์พระเยซูเจ้า พระอาจารย์อย่างชัดเจนได้และก็ให้อภัยทุกคนไม่เครียดแค้นไม่พยาบาทไม่อาฆาตใดๆปล่อยวางตนเองไว้เฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า ให้หัวใจให้จิตใจให้ร่างกายตนเองเป็นอิสระ มีแต่ความกล้าหาญมีแต่ความรักในพระองค์เพื่อเดินหน้าประกาศความจริงช่วยเหลือทุกคนตามบริบทของตนเองดังที่คุณพ่อไพศาลได้บอกไว้ตอนท้ายว่าให้เรานำความรักแบบองค์พระเยซูเจ้าไปสู่ชุมชนของเราช่วยเหลือทุกคนตามบริบทของเราตามภาระหน้าที่ของเราที่เราจะต้องกระทำ นะครับส่วนในพระวสารของนักบุญยอห์น ในบทที่21ข้อ20ถึงข้อ25นะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำทุกสิ่งได้ ยอห์นเองก็เป็นเหมือนกับเปาโลนะครับ ที่สอนความจริง เรื่อง ความหวังในการกลับคืนชีพเรื่องความเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างพระบิดาพระบุตรและพระจิตเรื่องการเป็นหนึ่งเดียวกันของชีวิตคริสตชนในโลกนี้และในโลกหน้าเรื่องความเชื่อที่มั่นคงที่องค์พระเยซูเจ้าทรงเปิดเผยพระองค์เองว่าพระองค์เป็นใครมาจากไหนและพระองค์ทรงมากระทำอะไรในโลกนี้ นะครับนี่คือชีวิต ที่ นักบุญยอห์นได้สอนได้บอกความจริงนี้กับทุกๆคน แต่ นักบุญยอห์นไม่ได้ถูกเบียดเบียน เพราะองค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสกับเปโตรว่าถ้าเราอยากให้เขาอยู่จนกว่าเราจะกลับมาก็ธุระอะไรของท่าน ถ้าเราอยากให้เขาอยู่จนกว่าเราจะกลับมาก็ธุระอะไรของท่านนี่คือสิ่งที่องค์พระเยซูเจ้าทรงบอกกับนักบุญเปโตรให้เรียนรู้และเข้าใจว่านักบุญยอห์นจะไม่ถูกเบียดเบียนเพราะว่าท่านจะต้อง เป็นพยานถึงความรักของพระองค์ด้วยการเขียนด้วยการเขียนด้วยการเขียนเพราะในตอนหนึ่งของพระวสารงานเขียนแห่งความรักขององค์พระเยซูเจ้า แม้โลกทั้งโลกนี้ก็ไม่สามารถบรรจุไว้ได้อย่างเพียงพอเพราะทุกวิถีทางขององค์พระเยซูเจ้าเพราะทุกนาทีของชีวิตพระองค์ยินดีที่จะช่วยเหลือทุกคนเสมอ ไม่เคยที่จะปฏิเสธไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายค่ำ กลางคืนดึกแล้วสงัดแล้วก็ ยินดีที่จะช่วยเหลือยินดีที่จะมาเป็นกำลังใจให้ไปหาเปโตรและบรรดาศิษย์บนเรือถึงยามสี่พระองค์ก็ไป โดยที่ แม้แต่วินาทีเดียวของพระองค์ ไม่ได้หยุดพัก ที่จะช่วยเหลือทุกคนเลย นะครับดังนั้นยอห์นจึงเป็นผู้เขียนความรักนี้ยอห์นจึงเป็นผู้เขียนความจริงนี้นะครับและสุดท้ายแล้ว นะครับชีวิตของคริสตชนคือผู้ประกาศความจริง นะครับ จึงมีชีวิตอยู่ ที่แตกต่างกัน อัครสาวก ทั้ง12 13 คนนะ12 คน ตายอย่างทุกข์ทรมานรวมทั้งนักบุญเปาโลแต่ยอห์น ตายอย่างสงบสุข เราคริสตชนแต่ละคนก็ได้รับ ภาระหน้าที่แห่งความรักนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้านำความจริงนี้ ไปประกาศกับทุกๆคน นำ การยินดีรับใช้และให้อภัยทุกคนออกไป ปฏิบัติตามภาระหน้าที่ของเราแต่ละคน นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ว่าเราตายอย่างไร แต่สิ่งที่เราจะต้องรู้และ มั่นใจนั่นก็คือ เราจะต้องมอบ ขอโทษนะครับ ขอโทษครับอาจจะไม่ สุภาพนะครับ ก็ขอโทษด้วย ขออภัยนะครับ ผมเองก็ ใส่ฟันปลอมนะครับแล้วก็ติด โพลีเดน แล้วก็ขึ้นมาทำรายการเลย อาจจะคราบของฟันปลอมอาจจะออกมา ตามมุมปากขอโทษด้วยนะครับ ครับแต่ที่สำคัญนะครับของชีวิตคริสตชน คือต้องรู้ ว่าตนเองต้องถวายกายใจของตนเองแด่องค์พระผู้เป็นเจ้ามอบชีวิตทั้งครบแด่พระองค์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยินดี ที่จะขอติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าไปจนกระทั่งวันตายเหมือนกับนักบุญเปาโลและนักบุญเปโตรรวมทั้งนักบุญยอห์นด้วยนะครับ มาในวันอาทิตย์นะครับ สมโภชพระจิตเจ้า พระจิตเจ้าจะทรงสอนทุกสิ่ง ให้เราได้รู้นะครับ เราสามารถเรียกองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ว่าเป็นอับราเพราะอานุภาพของพระจิตเจ้า เปโตรได้เป็นพระสันตะปาปาองค์แรกก็โดยอาศัยพระจิตเจ้าที่เพิ่มพลังให้ท่านช่วยเหลือท่านให้เดินมาจนสุดทางชีวิตของท่านและตายบนไม้กางเขนเหมือนกับองค์พระเยซูเจ้าเปาโลเช่นเดียวกันนะครับ ได้รับเลือกตั้งให้เป็นอัครสาวกองค์ที่13ก็โดยอาศัยพระจิตเจ้าที่ทำให้ท่านกล้าหาญทำให้ท่านไม่กลัวสิ่งใดที่จะประกาศความรักประกาศความจริงขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระจิตเจ้าทำให้พระแม่มารีได้เป็นพระมารดาของพระศาสนาจักรเพราะว่าชีวิตของพระแม่มารีขอมอบถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าในพระวิหารและโดยอาศัยพระจิตเจ้าผ่านทางทูตสวรรค์กาเบรียลท่านก็ได้ยินดีที่จะ ตอบรับที่จะร่วมแผนการความรักกับองค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คืออานุภาพของพระจิตเจ้า พระจิตเจ้าทำให้ยอห์นศิษย์ที่องค์พระเยซูเจ้าทรงรัก ได้ตั้งใจที่จะเขียนความรักของพระองค์เขียนความรักของพระองค์ไม่ได้ย่อท้อไม่ได้กลัวกับปัญหาและอุปสรรคเลยเขียนความจริงเขียนความเชื่อเขียนความเข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกคนได้รู้ก็โดยอาศัยพระจิตเจ้าพระจิตเจ้าจึงเป็น ทุกสิ่งของนักคิดนักพูดนักเขียนและนักลงมือกระทำ ทั้งเปโตรยอห์นแม่พระ เปาโล รวมทั้งมาถึงวันนี้ซิลวานัสด้วยรวมทั้งทิโมธี ก็ได้บอกถึงทุกอย่างคือความจริง องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์พระเยซูเจ้าไม่มีความไม่จริงเลย ในทุกสรรพสิ่งของชีวิตตั้งแต่สร้างโลกสร้างบุคคลสร้างสรรพสิ่ง ให้โลกอยู่กันอย่างสวยงามอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องเป็นหนึ่งเดียวกันนี่คือความจริงทั้งหมด ที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงสอนทรงบอกเราทุกคนผ่านทางพระจิตเจ้าและวันนี้ซิลวานัสและทิโมธีก็กล้าที่จะยืนยันถึงความจริง ของ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ถึงความจริงขององค์พระเยซูเจ้าคือพระบุตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าถึงความจริงถึงพระสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่าคือความจริงทุกประการ นะครับ อาเมน คือความถ่อมตนการยอมรับนะครับผมบอกแล้วว่าเมื่อไหร่เรามีความถ่อมตนเมื่อนั้นในเวลานั้น เราคือผู้ที่ อยู่เฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าเราคือผู้ที่เหมือนกับเปาโล ที่ยินดีมอบถวายชีวิตแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระจิตเจ้าคือเครื่อง ประกัน ที่สามารถนำทุกคนไปสู่สวรรค์ได้ถ้าปฏิบัติตามที่พระจิตเจ้าได้ทรงบอกได้ทรงช่วยเหลือ เหมือนกับเปาโลเหมือนกับยอห์นเหมือนกับเปโตรและพระแม่มารีก็ได้รอคอยเราทุกคนบนสวรรค์แล้วทิโมธีด้วยรวมทั้งซินวานัสด้วยนะครับ ดังนั้นพระจิตเจ้ากับบรรดาศิษย์นะครับ พระจิตเจ้าทำให้บรรดาศิษย์นี่คือในวันนี้นะครับ นักบุญมัทธิวในบทที่5ข้อ13ถึงข้อ16นะครับ พระจิตเจ้าทำให้บรรดาศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้าสามารถเป็นเกลือได้เหมือนกับที่นักบุญเปาโลเป็นเกลือ เป็นแสงสว่างส่องโลกได้ ทุกคนได้เห็นกิจการ ดี ของบุคคลที่ได้มีพระจิตเจ้า เป็น พลังขับเคลื่อนชีวิตของเขาเหมือนเปโตรยอห์นเหมือนพระแม่มารี องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงได้รับการสรรเสริญ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงได้รับการสรรเสริญผ่านทางบุคคลที่มีพระจิตเจ้าขับเคลื่อนชีวิตนะครับ แต่ อาดัมและเอวานะครับ ไม่ได้ทำตามพระจิตเจ้าทำตามอำเภอใจของตนเอง เขาเหล่านั้นเขาทั้งสองและลูกหลานจนมาถึงทุกวันนี้ก็ต้องมีความทุกข์ยากลำบาก แล้วก็จะต้องเลือกเดินเส้นทางชีวิตว่า จะให้พระจิตเจ้านำทางเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตหรือไม่หรือจะให้อำเภอใจของตนเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิต ซึ่งผลที่ได้รับในบั้นปลายแล้วก็ต้องแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอเราได้ตรวจสอบตัวเราเองนะครับว่า พระจิตเจ้า ก่อให้เกิดอะไรกับชีวิตของเรา ในชีวิตฝ่ายจิตและชีวิตสังคม นะครับ พระจิตเจ้าก่อให้เกิดอะไรบ้างหลังจากที่ผมได้เรียนกับทุกๆท่านถึงพลังของพระจิตเจ้าทั้งในนักบุญเปโตรนักบุญเปาโลพระแม่มารีศิวนัททิโมธี และยอห์นนะครับ บทเรียนจากอาดัมและเอวา สอนใจอะไรเราได้บ้างนะครับ ก็สองข้อด้วยกันนะครับ ชีวิตของเรา โดยอาศัยพระจิตเจ้าขับเคลื่อนทำให้ชีวิตภายในของเราเป็นอย่างไร ชีวิตภายนอกของเราสู่สังคมเป็นอย่างไร บทเรียนจากอาดัมและเอวา การเชื่อฟังตนเอง การเชื่อฟังสิ่งของของโลก การยั่วยุจากสิ่งของของโลก การยั่วยุจะได้เป็นใหญ่เท่ากับองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านคิดเห็นอย่างไร ขอทุกๆท่านได้แสดงความคิดเห็นได้แบ่งปันกันนะครับ เราจะได้เป็นการสื่อสารแบบสองทาง จะได้พูดคุยกัน จะได้แบ่งปันกัน ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน และเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ